ขอให้ได้แต่สิ่งดีนะคะยี่สิบสองธันวาถ้าว่างก็มานะคะมอบบ้าน
ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็
ค่ะ มอบบ้านหลังนี้เลยค่ะเดี๋ยวก็ทำวันจันทร์นี่แหละค่ะ
ตอนนี้ลุงนิรนามนะก็เดินทางมาถึงศาลนะฮะแม่ฮันนี่นะครับ ศรีอีสานแล้วนะครับ
ค่ะยี่สิบบาท
อันนี้ก็เป็นสถานที่นะครับเป็นศาลเก่าที่ได้ทำการนะรื้อแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลชั่วคราวครับ ก็ตอนนี้ก็กำลัง จะเริ่ม
ยี่สิบสองธันวานะ
ก่อสร้างแล้วครับ
ไก่อรไทยมนแคนแก่นคูนแล้วก็ ลำไยไหทองคำจะมาเยอะ
ก็มีโอ้นะครับนี่
แกมี่โกแน่นนะคะ
ครับสอบถามนะครับว่า วันไหนจะเริ่มสร้างศาลใหม่ครับ
วันจันทร์ค่ะวันจันทร์วันจันทร์ค่ะวันจันทร์ได้เลิกวันจันทร์นะคะ
โอ้ ได้ฤกษ์วันจันทร์นะครับจะมีการนะครับมาสร้าง
ค่ะ จ้า
นะครับศาลแม่ฮันนี่นะครับ
เลขเมื่อกี้นะเข้า ก็ได้เอาโทรศัพท์
จดเลขบัญชีเลยก็ได้ใครที่ต้องการจะร่วมนะครับสร้างศาลนะฮะ เดี๋ยว จะมีเลขบัญชีขึ้นมานะครับ
ค่ะ โอเค
เขียนเลขบัญชีแล้วก็ สร้างศาลแม่ฮันนี่ อันนี้นะครับลุงนิรนามก็นะครับกำลังนะจุดธูปนะครับอีกสักครู่นะครับก็ จะได้นะฮะชมนะครับว่า งวดนี้นะครับแม่ฮันนี่จะให้เลขอะไรนะครับแก่ เอฟ ซี ให้ลุงนิรนามนะครับทั่วประเทศกำลังนะรอฟังอยู่นะครับรอชมนะครับ
เชิญนะคะเชิญนะคะเดินมาด้านนี้ได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะน้ำแดงน้ำเปล่าอะไร ป้า เอาเลยปรุงเลยปรุงเลย
ครับก็จะเห็นว่ามีนะครับ ผู้ที่นะครับยังศรัทธานะฮะแม่ฮันนี่ของเราก็เดินทางมาสักการะนะครับเป็นระยะระยะนะครับ ครับ วันนี้นะสัมภาษณ์ลุงนะครับหลังจาก จุดธูปแล้วก็ มีความรู้สึกมั่นใจว่างวดนี้จะเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน งวดนี้ผมจะมั่นใจ เลข แม่ฮันนี่น่าจะมาตัวที่เห็นนะครับ เดี๋ยวค่อยดูคนทำอ้อยก็จะบอกอะไรก็คือตัวนั้นแหละที่จุดธูปเสียงได้ ในขณะนี้จุดธูปแล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายเสร็จหมดแล้ว ครับ
ครับหลังจาก เย็นนี้ก็จะไปนะทำเลขเชือกผูกคอต่อใช่ไหมครับลุง
ครับผม
ครับยังไงครับเลขเชือกผูกคอก็น่าจะเป็นนะคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาอีกสักวันถึงสองวันนะครับ
ครับ เดินทางคืนนี้เลยครับ
ครับก็ครับ ไม่ทราบว่าเชือกเลขเชือกผูกคองวดนี้เป็นเชือกเส้นใหม่หรือเส้นเก่าครับลุง
เส้นเดิมครับ เส้นเดิมครับเส้นเดิมที่ถูก
โอ้เส้นเดิม ครับเส้นเดิม
หกหนึ่งเส้นที่หกหนึ่ง
ก็ครับ เรานะเคยบอก เอฟ ซี แล้วว่า นะครับเชือกใหม่นะครับน่าจะนะขลัง ก็เลยยังใช้เป็นเส้นเดิมอยู่นะครับ เพราะว่า อ่างวดที่แล้วก็ให้มาค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ นะครับ ก็เลยต้องใช้เส้นเดิมนะครับ ก็จะเดินทางไปแถบๆนะครับชานเมืองนะว่าเป็น เขตปริมณฑลนะครับ เพราะว่าทาง นะครับ ทางที่เป็นนะครับสมาชิกหรือว่า เอฟ ซี ลุงนะได้โทรมาบอกว่า นะครับแถวชานเมืองนะเขตปริมณฑลนี่นะครับมีสถานที่นะครับหลายที่นะครับที่ มีความเฮี้ยนความอาถรรพ์แล้วก็ความขลังนะครับหน้านะครับหน้าหน้าไปนะครับ ก็เลย ติดต่อมาทางลุงแล้วก็นะครับ อาจารย์ที่มีวิชานะครับ ไสยศาสตร์นะก็น่าจะได้ไปนะเย็นนี้นะครับ ก็ ฝากลุงนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะก็ไม่ฮันนี่โอเคไหมครับงวดนี้
โอเคครับงวดนี้ งวดนี้สบายดีงวดนี้ทำนะออกมาง่ายเร็วน่าจะ
น่าจะ งวดนี้นะครับน่าจะนะครับโอเค
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว
โอเคขอบคุณมากครับ ครับหลังจากที่นะครับรอมาได้นะ สักพักหนึ่งครับตอนนี้ก็เลขจุดธูปก็เริ่มเริ่มนะครับเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ลุงนะไปชี้นะครับว่างวดนี้นะครับ แม่ฮันนี่นะจะให้เลขนะครับเด็ด กับ เอฟ ซี ลุงนิรนามทั่วประเทศเป็นเลขอะไรนะครับก็รออีกสักครู่นะครับ อาจจะลุงชี้ให้ดูนะครับว่างวดนี้แม่ให้เลขอะไรนะครับ วันนี้ให้ เอฟ ซี ดูจะจะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับ
ถ่ายโทษตัวเด้อไม่ถ่ายโทษตัวนะ ไม่ถ่ายตัวนะไม่ถ่ายตัวถ่ายตัวสับเลย
นี่ครับ เอฟ ซี เห็นจะจะแล้วนะครับ เพราะว่า วันนี้หายสงสัยนะครับ
หมายเลขบัญชีของอาแม่ที่ดูแลศาลที่นี่นะครับให้ช่วยทำบุญทำอะไร ใครอยากทำบุญกับลุง เอฟ ซี ลุงลุงนิรนามให้ช่วยทำบุญทุกคนนะครับพอจะสร้างศาลใหม่ถมที่อะไรเสร็จแล้วก็จะเริ่มสร้างวันที่เท่าไหร่ครับ
ว่าวันจันทร์หน้าเนี่ยแหละค่ะ
วันจันทร์หน้าจะเริ่มสร้างแล้วครับ
จ้าจ้า
คนคนไหนมีความประสงค์ครับดูให้ชัดๆเลขหมายเลขบัญชีคือที่เลขนี้นะครับ
จ้า
กับ เอฟ ซี ทุกคนครับขอให้ ทุกคนคงจะรวยรวยรวยทุกคนนะครับ สวัสดีครับให้
อ่าครับก็นะครับโอเคแล้วนะครับ
ติดต่อมาเยอะอยู่ ผมไปทำบุญกฐินผมบอก